ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คดีชมพู่ขึ้นสืบเมื่อไหร่ แสงแฟลชจะฉายไปที่จุดๆๆ ไม่ใช่จำเลย ไม่ใช่ทนายจำเลย ไม่ใช่พ่อแม่ผู้สูญเสีย หรือแม้กระทั่งพี่สาวที่หลายคนเชื่อกันว่าอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย น่าจะต้องรู้อะไรมากกว่านั้น แต่อีฉันคิด ว่าพยานปากที่น่าสนใจที่สุด คือเป็น keyword ของการชี้ความผิดจำเลยที่หนึ่งคือพ่อแบม เพราะคำให้การของพ่อแบมที่ว่าเห็นชัยพลที่สวนยางหน้าบ้านในช่วงเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีทำให้ไทม์ไลน์ที่บกพร่อง อยู่แล้วของชัยพล ถูกเน้นให้เห็นว่าอยู่ในรัศมีที่สามารถไปก่อเหตุได้สำทับกับปากคำของพระที่วัดที่ว่าชัยพลรู้เรื่องเด็กหายตอนมาถึงวัด จึงสอดรับ กันพอดียิ่งพ่อแบมให้สัมภาษณ์กับหลายช่องว่าเรื่องที่คุยกันกับชัยพลวันนั้นคือเรื่องชมพู่หายไปนี่แหละดังนั้น จึงน่าสนใจอย่างยิ่งว่าพ่อแบมจะเบิกความอย่างไรหน้าบัลลังก์และจะตอบการซักค้านอย่างไรในเมื่อทางฝ่ายจำเลยก็มีพยานยืนยันว่าการพบกันวันนั้นเกิดขึ้นจริงแต่เป็นเวลาเช้าเจ็ดโมงกว่าๆหลังพระเดินบาตร ส่วนพระเอกตัวจริงในคดีน่าจะเป็นพยานผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่จะมาไขปัญหาด้วยการสืบจากศพ มีหลายคนตั้งคำถามว่าหากยกฟ้องแล้วจะหาตัวคนร้ายได้อย่างไร จะทำคดีต่อไหมที่ฉันมีทางออก ให้ของพวกที่เรียกร้องอยากรู้ตัวคนทำให้ได้ในเมื่อมีคนหลายคนยืนยันนิทานไอซอคลิปมีจริงถ้าคดีนี้ยกฟ้องขอแนะนำให้เอาคลิปไปกล่าวโทษ บุคคลในคลิปว่าร่วมกันกระทำต่อศพ ตั้งอีกคดีสืบหาคนร้ายได้แน่เพราะ ไอซอมันยืนยันว่า เห็นหน้าคนชัดเจนใครมีคลิปไอซอในมือเตรียมตัวดังและ รับรางวัลนำจับได้เลยค่ะความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ พูดถึงการทำลายน้ำหนักข้อกล่าวหาดิฉันมองว่าจุดสำคัญที่สุด การชี้ว่าจำเลยไม่อยู่ในที่เกิดเหตุณเวลาเกิดเหตุจำเลยจึงไม่สามารถก่อเหตุได้ มีพยานสำคัญสองปาก ที่ให้การไปในทำนองว่าจำเลยน่าจะสามารถก่อเหตุได้เพราะมีช่วงเวลาที่ว่างจากการยืนยันของ ผู้อื่น และคาบเกี่ยวอยู่ในช่วงเวลาเกิดเหตุ หนึ่งในนั้นคือพระอาจารย์บุญมา ที่ให้การว่าชัยพลถึงวัดสิบโมงกว่าๆแล้วยังสนทนากับตนว่าเกือบมาไม่ได้เพราะหลานหาย คำให้การของพระรูปนี้แหละที่ทำให้ชัยพลกลายเป็นผู้ต้องสงสัย ที่มีทั้งไทม์ไลน์บกพร่อง และข้อสงสัยว่ารู้ก่อนได้ยังไง หากไม่ได้ก่อเหตุเอง การทำลายน้ำหนักของคำให้การของพยานปากนี้จึงสำคัญอย่างยิ่ง แต่จะทำลายอย่างไรล่ะ หนึ่ง หาพยานอื่นมาคานคำให้การ สอง ชี้ให้เห็นว่าผิดหลง ทั้งข้อหนึ่งและสองนั้น พอมีช่องทางทั้งสองประการ โดยเฉพาะข้อสอง ลองดูจากในคลิปนี้ ในคลิปเดียวกัน ตอนต้นบอกว่าชัยพลถึงวัดสิบโมงกว่า ตอนท้ายบอกอาตมาไม่เคยพูด เท่านี้ก็พอมองเห็นว่าท่านหลงไปหลงมาอยู่ตลอดเวลา ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า เคยมีป้าที่วัดให้สัมภาษณ์ว่าพระรูปนี้ท่านหลงหลงลืมลืมจึงพูดผิดไปจากความเป็นจริงในบางเรื่อง จึงเชื่อไม่ได้ทั้งหมด ส่วนพระรูปที่ชัยพลนัดไปรับนั้นน่าเชื่อถือกว่า แต่ไม่ไปเอาเทปสัมภาษณ์ออกมา นี่แหละที่กรรชัยมักหาประเด็นมายืนยันความคิดของตัวเองที่จ้องจับผิดชัยพลว่าพูดไม่ตรงกันหลายครั้ง เวลาให้สัมภาษณ์จึงเชื่อว่าชัยพลเป็นคนร้าย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning ค่ะ วันนี้มีลุ้นรวยอีกแล้ว ตอนบ่ายๆ แต่เช้า มีลุ้นลองกันไหม ฮ่า ว่าถึงคดียายจำลอง เป็นอุทาหรณ์ได้ถึงสองกรณี หนึ่ง สอนพวกสายฟาดสายด่า ให้พึงสังวรไว้บ้าง อย่าปากดีหลาย เขาใช้สิทธิ์ปกป้องตัวเอง แล้วคนฟาดจะหงายเงิบดังนั้น พึงระมัดระวังการพูดไว้สักหน่อย ไม่เสียหลาย สิทธิอิสระในการพูดการแสดงออกมีกับทุกคน แต่สิทธิ์ของเราไม่ควรจะไปกระทบละเมิดของผู้อื่น อย่างที่สอง เราควรจะดึงมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจจำเลยทั้งหลาย เมื่อเกิดคดีขึ้นแล้ว ทางออกมันไม่ได้ มีแค่สู้หัวชนฝา ข้าไม่ผิด ดังคำใครบางคนที่ว่า ถ้าจะสารภาพ จะจ้างทนายทำไมนั่นแหละ แล้วเป็นไง พอถึงหน้าบัลลังก์ก็ต้องสารภาพอยู่ดี เพราะเป็นทางบรรเทาโทษทางเดียว ถ้าประเมินแล้วเราทำผิดจริง มีหลักฐานแน่นหนา ควรรับสารภาพความผิด คิดขอประนีประนอม ขอคุย น่าจะเป็นคำแนะนำที่ดีที่สุด ที่ควรให้แก่ลูกความ การประนีประนอมไม่ใช่ว่าไปประกาศเรียกโจทก์เข้ามาหามาคุยกัน คุณเป็นฝ่ายผิด คุณควรจะก้มหัวเข้าไปหาเขา ไม่ใช่หรือ อยากเจรจาแต่วางท่าเรียกคนนั้นคนนี้มาคุย คงคุยกันยาก และในที่สุดก็ไปสะดุดเสาศาลจนได้ ดังนั้นใครที่มองคดีหมิ่นประมาทเป็นคดีขี้หมา คดีจิ๊บ พึงสังวรไว้บ้าง มีคดีมันไม่สนุกหรอก หวังว่ายายจำลอง จะคิดได้แล้วหาทางผ่อนหนักให้เป็นเบาก่อน จะสายเกินไป ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อีฉัน ตัดสินใจแชร์คลิปนี้ด้วยจิตสำนึกของลูกคนหนึ่ง ไม่ใช่จิตสำนึกของแอดมิน เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ไม่ใช่จิตสำนึกของประธาน เอฟ ซี ทนายตั้ม แต่เป็นความรู้สึกของลูก เมื่อได้ยินคนอื่นด่าแม่เรา อีฉันโดยส่วนตัว สนับสนุนน้าแต่ให้ป้องเกียรติคุณยายสมควรด้วยกฎหมาย ใครเขาไม่ปกป้องแม่ช่างเขาค่ะ อย่าไปเรียกร้อง มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกว่าสำนึกได้ไหม ว่านี่แม่นะ นี่พระเหนือเกล้านะ ให้กฎหมายปกป้องแม่เรา ถ้าน้าแต่ต้องการความช่วยเหลือ สำหรับกรณีนี้ อีฉันพร้อมช่วยเต็มกำลัง จะมีคดีจะมีทุกข์ จะมีปัญหาอย่างไร ถ้าใครมาด่ามาพาดพิงแม่ อีฉันว่าเราควรแสดงความรู้คุณค่าน้ำนมด้วยการป้องเกียรติท่าน ใครไม่ทำขอให้น้าแต่ทำ อีฉันหนุนช่วยเต็มความสามารถ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เข้าใจนะแต่สงสารยาย โดนพวกไม่รู้จักพระคุณพ่อแม่ของตัวเอง ถึงไปจาบจ้วงพ่อแม่คนอื่น สอบถามผู้รู้นะคะ กรณีที่กำลังนั่งไลฟ์สด สามารถใช้เทคโนโลยี ค้นหาที่อยู่ไลฟ์สดของคนพวกนี้ได้ไหมคะ ถ้าได้น่ะ น่าจะทำนะคะ จะได้กระชากหน้ากากออกมาถัดมานะครับบอกว่า สวัสดีค่ะ ไม่ได้เป็นใจฝ่ายใดนะคะ แต่ถ้าป้ากับลุงออกมาโต้ตอบก็อาจจะเข้าทางพวกเขาได้นะคะ เพราะป้ากับลุงอยู่ในช่วงประกันตัวอยู่ คนที่ด่าอาจอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับลุงป้าก็เป็นได้นะคะ ฟังมาแล้วคนที่มาด่าพ่อแม่ป้า ไม่มีความจริงใจให้กับลุงป้าเลยค่ะ เขาต้องการให้ลุงป้าไม่ได้ประกันตัวมากกว่า ถึงออกมาด่าพ่อแม่ป้าแบบนี้ เข้าใจทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ให้แสดงความคิดเห็น ด้วยในนี้นะคะ คุณป้าถัดมานะครับบอกว่า ทัวร์ลงน้าแต่หนักมากค่ะป้า เห็นใจน้าแต่เลย สู้ๆนะน้าแต่ในฐานะติดตามและรู้เรื่องราว ความเป็นมาตั้งแต่แรก เอาใจช่วยน้าแต่เด้อ สู้ๆจ้ะ